สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำนะคะการโหลดแอป Zoom นั่นเองนะคะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ ท่านผู้ปกครองนะคะก็ต้องโหลดแอป Zoom นะคะ มาจาก App Store นั่นเองนะคะ ค่ะเมื่อกดเข้า App Store ไปแล้วนะคะ ก็ให้พิมพ์ค้นหานะคะคำว่า Zoom Cloud Meeting นั่นเองนะคะแอปพลิเคชันนะคะก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะกดดาวน์โหลดนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้นั่นเองค่ะ
สำหรับวิธีการเข้าเรียนนะคะ คุณครูนะคะจะส่งลิงก์เข้าไปในไลน์กลุ่มของแต่ละห้องนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ ให้ผู้ปกครองกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE ก่อนค่ะ เมื่อผู้ปกครองนะคะเข้ามาในไลน์แล้ว ผู้ปกครองสามารถกดเข้าไปในกลุ่มห้องของตนเองได้เลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูขออนุญาตสาธิตโดยใช้กลุ่มที่คุณครูตั้งขึ้นนะคะ
ค่ะเมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองนะคะ กดลิงก์ที่คุณครูส่งมาได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองกดตรงจุดๆ3จุดข้างล่างนะคะ แล้วก็เปิดด้วยเบราว์เซอร์เริ่มต้นค่ะ ค่ะ ผู้ปกครองก็รอสักครู่นะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ กดคำว่า Join with Video นั่นเองค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ผู้ปกครองนะคะก็จะสามารถเข้าห้องเรียนได้แล้วค่ะ โดยผู้ปกครองนะคะก็กดเปิด Wi-Fi or Cellular Data นะคะ จากนั้นก็จะสามารถเปิดไมค์แล้วก็พูดคุยกับคุณครูได้ค่ะสำหรับการติดตั้งโปรแกรม Zoom แล้วก็การเข้าเรียน Zoom นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ปกครองเป็นอย่างมากนะคะ